ทุกเย็นหลังเลิกเรียนกลุ่มนักเรียนชายหกคนจากหมู่บ้านเล็กๆมักจะนัดกันไปนั่งเล่นในศาลาริมคลองข้างวัดที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนนหลักของหมู่บ้านศาลานี้เป็นสถานที่เงียบสงบมีต้นไม้ใหญ่สองต้นยืนตระหง่านขนาบข้างศาลาพื้นศาลาปูด้วยไม้เก่าๆที่เสียงเมื่อเดินก็จะดังกรอบแกรบอยู่ตลอดเวลาแม้จะดูมีเสน่ห์ในช่วงกลางวันแต่พอเข้าสู่ช่วงเย็นหลายคนก็มักรู้สึกถึงความเงียบที่ไม่คุ้นเคยราวกับว่ามีบางสิ่งอยู่ในอากาศที่ไม่อาจมองเห็นได้ เฮ้ย มาเร็วๆกูรอนานแล้ว ก้องพูดพร้อมกับยิ้มให้เพื่อนๆที่เดินตามมา กลุ่มนี้ประกอบไปด้วยนักเรียนจากโรงเรียนเดียวกันมีก้อง บอส เจมส์ ติ๊ก ฟีฟ่าและโจ๊กพวกเขาชอบมานั่งเล่นที่นี่หลังจากเรียนเสร็จเพื่อหลีกหนีจากความเครียดจากการเรียนและการบ้านที่หนักหน่วงพวกเขาจะนั่งคุยกันเรื่องราวต่างๆของชีวิตและปล่อยให้ตัวเองได้พักผ่อนจากความกดดัน วันนั้นบรรยากาศโดยรอบยิ่งเงียบกว่าทุกครั้งท้องฟ้าเริ่มมืดลงและแสงสีส้ม จากพระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน ทำให้บรรยากาศดูสงบ และเงียบสงัดไปหมดแม้จะมีเสียงน้ำในคลองไหลเย็นๆแต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน อากาศวันนี้แปลกๆนะฟีฟ่าพูดขึ้นขณะนั่งลงที่มุมศาลาขณะที่ทุกคนเริ่มหันมามองเขา เอาน่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยเจมส์ตอบปลอบเพื่อนแต่ในใจกลับรู้สึกไม่ต่างกันนัก พวกเขานั่งอยู่เงียบๆสักพักจนได้ยินเสียงใบไม้สั่นไหวและเสียงนกที่บินออกจากต้นไม้ใหญ่ ในศาลาคำพูดไร้สาระที่พวกเขาคุยกันเริ่มเงียบลงเมื่อทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเงียบที่แปลกประหลาด ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆที่มาจากทิศทางคลองก็ทำให้พวกเขาต้องหันไปมองทุกคน ช่วยหนูหาขาหน่อยเสียงนั้นดังมาจากกลางคลองไม่ได้เป็นเสียงแค่คนเดียว แต่เหมือนมีใครบางคนกำลังพูดกระซิบออกมาอย่างช้าๆพวกเขาหันไปมองกันตาค้างความรู้สึกแปลกประหลาดและหนาวเหน็บก่อตัวขึ้นในตัวพวกเขาในทันทีความกลัวเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เฮ้ย มึงได้ยินไหม บอสถามเสียงสั่น มึงได้ยินใช่ไหมติ๊กถามเสียงกระท่อนกระแท่งขณะที่ทุกคนยังคงมองไปที่คลองที่มืดสนิทไม่มีใครพูดอะไรได้เลย เสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้งช่วยหนูหาขาหน่อย คราวนี้เสียงนั้นดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นและใกล้เข้ามาพวกเขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนจนแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้ ไปเถอะ เจมส์กระซิบขณะที่พวกเขารีบลุกขึ้น และวิ่งออกจากศาลาทันที โดยไม่หันหลังกลับไปมองแม้แต่ครั้งเดียว พวกเขาวิ่งจนถึงทางบ้านแต่ละคนอย่างรีบร้อนหัวใจยังคงเต้นแรงเสียงกระซิบนั้นยังคงก้องอยู่ในหูแม้พวกเขาจะกลับถึงบ้านแล้วก็ตาม หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นกลุ่มนักเรียนชายไม่เคยกล้านัดกันไปที่ศาลาริมคลองอีกเลยพวกเขาต่างก็รู้ดีว่า ที่นั่นมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้และเสียงที่พวกเขาได้ยิน ก็ยังคงหลอกหลอนพวกเขาไปตลอด หลังจากที่กลุ่มนักเรียนชายวิ่งหนีกันไปอย่างรวดเร็ว จากศาลาริมคลองทุกคนต่างก็พากันเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นแม้จะไม่ได้พูดอะไรมากมายในช่วงที่เจอเสียงกระซิบแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสังเกตเห็นคือความผิดปกติในความเงียบของคลองและเสียงแปลกๆที่เหมือนจะเรียกหาอะไรบางอย่าง วันถัดมาทุกคนต่างไปโรงเรียนพร้อมความรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะพูดเรื่องนี้กับคนอื่น เพราะกลัวว่าจะถูกล้อเลียนถึงแม้พวกเขาจะไม่พูดออกมาแต่เหตุการณ์ในคืนนั้นยังคงหลอกหลอนพวกเขาอยู่ในทุกๆวัน จนกระทั่งวันหนึ่งบอสที่มีพี่สาวชื่อบีมได้ยิน เรื่องแปลกๆจากพี่สาวของเขาขณะที่บีมกำลังจะกลับจากโรงพยาบาลในหมู่บ้าน บอสรู้ไหม ฉันได้ยินข่าวมาว่าเมื่อหลายปีที่แล้ว มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งถูกรถชนข้ามถนนตรงบริเวณที่เรานั่งเล่นกันแถวศาลานั่นแหละ บีมพูดอย่างกระอักกระอ่วน จริงเหรอ แล้วเขาตายยังไง บอสถามอย่างสงสัย คือเธอถูกรถชนจนขาขาดและต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลแต่เรื่องมันแปลกที่ว่าตอนที่กู้ภัยไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขากลับไม่เจอขาของเธอเลยนะ บีมเล่าต่อเสียงเบาๆ คำพูดนี้ทำให้บอสและเพื่อนๆเริ่มเกิดคำถามขึ้นในใจว่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกเขาได้ยินในศาลาริมคลองหรือไม่แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาจนกว่าพวกเขาจะได้ยินเรื่องราวเต็มๆ วันรุ่งขึ้นกลุ่มนักเรียนชายรวมตัวกันที่โรงเรียนหลังเลิกเรียนเพื่อพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งพวกเขาไม่ค่อยกล้าที่จะกลับไปที่ศาลาอีกแล้วแต่ความสงสัยเกี่ยวกับการหายไปของขาของนักเรียนหญิงที่ถูกชนยังคงติดอยู่ในใจ กูได้ยินมาว่าตอนที่เธอถูกรถชนขาของเธอขาดไปจริงๆแต่กู้ภัยไม่เจอเลยเจมพูดขึ้นเสียงสั่นๆแล้วทำไมขาของเธอถึงหายไปล่ะพวกเขาหามันไปไม่เจอเหรอฟีฟ่าถามด้วยความสงสัย เรื่องนี้มันแปลกมากเลยนะมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญหรือว่าอุบัติเหตุธรรมดาบอสพูดพร้อมกับถอนหายใจ แล้วถ้าเป็นไปได้ว่าที่ศาลานั่น มันอาจจะมีอะไรที่เราไม่รู้ ติ๊กถามอย่างระมัดระวัง ทุกคนต่างก้มหน้าคิดแต่ยังไม่กล้าที่จะพูดอะไรเพิ่มเติม เพราะความกลัวที่อยู่ในใจของพวกเขามันรบกวนการตัดสินใจอย่างหนัก เวลาผ่านไปจนถึงเย็นวันนั้นกลุ่มนักเรียนชายทั้งหกคนยังคงนั่งอยู่ในห้องเรียน พร้อมกับความรู้สึกอึดอัดบอส เริ่มรู้สึกเหมือนว่าความเงียบที่คลุมคลุมไปทั่วห้องนี้มันเหมือนกับความรู้สึก ในศาลาริมคลองในคืนนั้น เขายังคงได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆในหูของเขาเหมือนเสียงนั้นจะยังอยู่รอบตัว ช่วยหนูหาขาหน่อย เสียงกระซิบของนักเรียนหญิงคนนั้นยังคงดังก้องอยู่ในใจของบอสและเพื่อนๆ และในขณะที่พวกเขากำลังนั่งกันอยู่ในห้องเรียนพวกเขาก็ได้รับข่าวว่าเพื่อนนักเรียนหญิงที่เสียชีวิต ในอุบัติเหตุรถชนที่ศาลาริมคลองนั้น เคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกันและเคยไปนั่งเล่นที่ศาลาแห่งนั้น ก่อนจะเกิดเหตุการณ์น่าสลดใจ ข่าวนี้ยิ่งทำให้พวกเขาตระหนักถึงความเป็นไปได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับศาลานั้น มากกว่าที่พวกเขาคิดและพวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนหญิงคนนั้น และทำไมขาของเธอถึงหายไป จากจุดนี้เองที่กลุ่มนักเรียนชายเริ่มมีความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องไปหาคำตอบให้ได้แม้ว่าความกลัวจะคอยตามมาหลอกหลอนพวกเขาก็ตาม หลังจากที่กลุ่มนักเรียนชายได้ยินเรื่องราวของนักเรียนหญิงที่ถูกรถชนและขาของเธอหายไปพวกเขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ไปได้พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกับการหายไปของขาของนักเรียนหญิงคนนั้นที่ยังคงเป็นปริศนา วันเสาร์ถัดไปเมื่อโรงเรียนเลิกเรียนทุกคนในกลุ่มนักเรียนชายมาพบกันที่บ้านของบอส ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากศาลาริมคลองทุกกอคนต่างรู้ดีว่าการไปที่ศาลานั้นไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนเมื่อคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นทั้งเสียงกระซิบแปลกๆและความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ทำให้ทุกคนกลัวอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ พวกเราจะต้องไปหาคำตอบกันจริงๆใช่ไหม เจมส์ถามเสียงเบา ใช่เราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับขาของเธอ และทำไมมันถึงหายไป บอสตอบด้วยความมุ่งมั่น มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญหรือไม่ก็อุบัติเหตุธรรมดา แต่เราต้องลองหาคำตอบดีกว่า ติ๊กเสริมขึ้น พวกเขาตัดสินใจจะไปที่ศาลาริมคลองในวันนั้น ตอนแรก พวกเขาคิดว่าอาจจะเดินไปหามุมที่ศาลาเพื่อสำรวจบรรยากาศดูว่า อาจจะมีอะไรแปลกๆหรือไม่แต่พอเดินเข้าไปใกล้ศาลาความรู้สึกไม่ดีเริ่มตามมาอีกครั้งเสียงน้ำไหลจากคลองที่อยู่ใกล้ๆทำให้บรรยากาศดูอึมครึมและเย็นเยือก มีอะไรแปลกๆอยู่ที่นี่นะ ฟีฟ่าพูดเบาๆ พวกเราต้องระวังนะอย่าลืมว่าเมื่อก่อนที่นี่เคยมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น บอสเตือน กลุ่มนักเรียนชายเดินไปที่ศาลาและเริ่มสำรวจรอบๆพวกเขานั่งลงบนม้านั่งไม้ที่เก่า และเริ่มถามกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ขาของนักเรียนหญิงหายไป พวกเรารู้ไหมว่าเธอเป็นใคร เจมส์ถามขึ้น เธอชื่อมิ้นนักเรียนจากห้องข้างๆของพวกเรา บอสตอบ แล้วเธอตายยังไง ติ๊กถาม เธอถูกชนขณะที่ข้ามถนนตรงนี้เมื่อก่อนมีรถบรรทุกขับมาเร็วๆแล้ว ชนเธอจนขาเธอขาด แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล บอสเล่าต่อ ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันพวกเขาก็สังเกต เห็นสิ่งแปลกๆที่อยู่ใกล้ๆศาลามีรอยเท้าคล้ายกับรอยเท้าของคนที่เดินผ่านไปมาบางทีอาจจะเป็นรอยเท้าที่ทำให้เกิดความรู้สึกสั่นสะท้านในใจของพวกเขา พวกเราเห็นรอยเท้านี้แล้วหรือยัง เจมส์ถามเสียงสั่น มันเหมือนกับรอยเท้าที่ข้างๆคลองดูเหมือนจะมาจากทางศาลาเอง ฟีฟ่าพูดพร้อมกับชี้ไปที่รอยเท้าบนดิน รอยเท้าเหล่านี้ไม่ใช่ของเราแน่ๆ มันไม่ใช่รอยของใครในกลุ่มเรา ติ๊กบอก มันอาจจะเป็นรอยของเธอ มิ้น บอสพูดอย่างกล้ากล้า เพื่อนๆต่างมองหน้ากันอย่างตกใจ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ในตอนนั้น เพียงแต่ความรู้สึกที่ตามมา หลังจากเหตุการณ์นั้นกลับทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เธอยังอยู่ที่นี่ไหม เจมส์ถาม ถ้าเธอยังอยู่เราคงต้องหาคำตอบจากที่นี่ บอสตอบ พวกเขานั่งอยู่ในความเงียบสักพักก่อนที่จะตัดสินใจว่า ในวันถัดไปพวกเขาจะหาคำตอบจากคนในหมู่บ้านที่อาจจะรู้เรื่องราวของมิ้นเพิ่มเติม โดยเชื่อว่าอาจจะมีบางสิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ วันรุ่งขึ้นพวกเขาตั้งใจว่าจะไปหาคำตอบจากผู้ที่อาจจะรู้จักมิ้นหรือใครที่เคยเห็นเหตุการณ์ในวันนั้น เพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับขาของเธอจริงๆ และทำไมมันถึงหายไป ในวันถัดไปกลุ่มนักเรียนชายได้เริ่มต้นการเดินทางที่ไม่สบายใจไปยังบ้านของผู้คนในหมู่บ้าน เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมิรนันพวกเขาหวังว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวของเธอจะช่วยให้พวกเขาคลายข้อสงสัยที่ติดค้างอยู่ในใจ กลุ่มนักเรียนเริ่มต้นที่บ้านของคุณตาเกษม ชายวัยชราที่อาศัยอยู่ใกล้กับศาลาริมคลองเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านมานาน และเคยรู้จักมิ้นตอนที่เธอยังเป็นเด็ก คุณตาคะเรามีเรื่องที่อยากถามเกี่ยวกับมิ้นนักเรียนหญิงที่ถูกรถชนเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ บอสพูดด้วยน้ำเสียงเคารพ คุณตาเกษมหันมามองพวกเขาด้วยสายตาหม่นมองก่อน จะชะงักไปสักครู่เหมือนกำลังคิดถึงอะไรบางอย่างเขาเปิดปากพูดเสียงเบา มิ้นเธอเป็นเด็กดีมาก แต่หลังจากที่เธอเสียชีวิตทุกคนในหมู่บ้านก็พูดถึงการหายไปของขาของเธอ ไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปได้ยังไง คุณตาเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนหรือครับว่า ขาของเธอหายไปหลังจากเกิดอุบัติเหตุ ติ๊กถามด้วยความสนใจ ใช่ทุกคนคงรู้ดี คุณตาเกษมตอบแต่เสียงของเขากลับฟังดูหนักใจ เธอถูกรถชนขณะข้ามถนนตรงนั้น แต่ที่แปลกคือ ตอนที่กู้ภัยมาถึงพวกเขาไม่เจอขาของเธอเลย ทั้งที่มีรอยเลือดเป็นทางแต่ขาของเธอกลับหายไปจนทำให้ทุกคนสงสัย แล้วมีใครที่รู้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มากกว่าคุณตาบ้างไหมครับ บอสถาม คุณตาเกษมมองออกไปที่คลองก่อนจะถอนหายใจยาวๆ ถ้าอยากรู้เรื่องนี้มากกว่านี้ ไปถามลุงปราณีคนที่ทำหน้าที่อยู่ที่วัดสิ เธอเคยเป็นเพื่อนของมิ้นตอนเด็กๆ และน่าจะรู้เรื่องนี้ดี พวกเขาขอบคุณคุณตาเกษม และรีบเดินไปยังวัดเพื่อหาลุงปราณีผู้ที่คุณตาเกษมแนะนำให้ไปถามเมื่อพวกเขามาถึงที่วัดลุงปราณีกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หน้าวัดพวกเขาทักทาย และนั่งลงข้างๆลุงปราณี ลุงครับ เรามีคำถามเกี่ยวกับมิ้นนักเรียนหญิงที่ถูกรถชนเมื่อหลายปีที่แล้ว บอสเริ่มถาม ลุงปราณีหันมามองและหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า อืม พวกเธออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับมิ้น เรื่องขาของเธอที่หายไปเราได้ยินมาว่ากู้ภัยไม่พบขาของเธอหลังจากเกิดอุบัติเหตุ ติ๊กพูดขึ้น ลุงปราณีเหยียดขาออกและถอนหายใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านคุยกันมากมาย แต่ไม่มีใครรู้คำตอบจริงๆ การหายไปของขาเธอเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่ถูกเก็บไว้ ไม่มีใครเคยพูดถึงหรือเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแบบจริงจังทุกคนต่างก็พยายามจะลืมมัน แต่ก็ไม่สามารถลืมได้ แล้วลุงรู้หรือเปล่าว่าเธอเคยพูดอะไรแปลกๆก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ บอสถามด้วยความสงสัย ลุงปราณีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเล่า มิ้นเคยบอกว่าเธอได้ยินเสียงใครบางคนเรียกให้เธอข้ามถนนไป แต่พอเธอมองไปก็ไม่เห็นใครแค่เสียงแปลกๆ ที่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครบางทีเธออาจจะไม่ทันระวัง แต่เธอก็ยังข้ามถนนไปตามเสียงนั้นจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น พวกเขาฟังเงียบๆสักพักบอสรู้สึกว่าเขาเริ่มได้คำตอบบางอย่างแต่อย่างไรก็ดีเขายังคงไม่เข้าใจว่าเหตุใดขาของมิ้นถึงหายไปและเสียงที่เธอได้ยินก่อนเกิดอุบัติเหตุ จะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้อย่างไร ลุงปราณีครับ เรื่องนี้คงไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญใช่ไหมครับ บอสถามด้วยความมุ่งมั่น ลุงปราณีมองไปที่คลองก่อนจะพูดเบาๆ บางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านนี้ มันอาจจะไม่ได้มีแค่คำตอบที่ง่ายดายแต่มันเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ลึกกว่าที่เราคิด กลุ่มนักเรียนชายมองหน้ากันอย่างตกใจ พวกเขารู้ว่า พวกเขากำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะพาพวกเขาไปสู่ที่ไหน หลังจากที่ได้คำใบ้จากลุงปราณี และรู้ว่ามีบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าที่พวกเขาคิดกลุ่มนักเรียนชายตัดสินใจกลับไปที่ศาลาริมคลองอีกครั้งในคืนวันถัดไปแม้จะรู้สึกกลัวและไม่แน่ใจ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดการสืบสวนนี้ได้ เพราะคำถามที่ยังค้างคาอยู่ในใจพวกเขายิ่งทำให้ทุกอย่างดูลึกลับมากขึ้น เมื่อมาถึงศาลาพวกเขานั่งลงตามจุดที่เคยนั่งในคืนแรกเสียงแมลงปอและเสียงน้ำไหลของคลองเป็นเสียงเดียวที่แทรกเข้ามาในความเงียบสงัดความมืด ในยามค่ำคืนดูเหมือนจะกดทับพวกเขาไว้อย่างหนาแน่น บอสตกลงว่าเราจะทำยังไงต่อดี ติ๊กถามอย่างลังเล บอสมองไปที่พื้นด้วยความคิดลึกก่อนจะตอบเสียงเบา เราต้องหาคำตอบให้ได้ ถ้าเรายังอยู่ที่นี่ คำถามทั้งหมดจะไม่มีวันจบลง แต่ถ้าเราเดินหน้าไป เราจะต้องเผชิญกับความจริง ทันทีที่พูดจบเสียงแปลกๆที่เคยได้ยินเมื่อหลายวันก่อนก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งมันชัดเจน และใกล้เข้ามามากขึ้น เสียงที่ดูเหมือนจะลอยออกมาจากใต้ศาลา ช่วยหนูหาขาหน่อย เสียงนั้นฟังดูเศร้า และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาหันไปมองรอบๆด้วยความตกใจติ๊กกลัวจนตัวสั่นแต่บอสกลับไม่ยอมยอมแพ้เขาลุกขึ้นและเดินไปยังบริเวณที่เสียงดังขึ้น เสียงนั้นมาจากไหน บอสพูดกับตัวเองเบาๆขณะที่ก้มลงมองพื้น เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยหนูหาขาหน่อย กลุ่มนักเรียนชายยืนอยู่เงียบๆพวกเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดึงดูด พวกเขาไปยังจุดหนึ่งในศาลาบอส ไม่รอช้าเขาจึงเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทันใดนั้นเองเขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลกประหลาดใต้ศาลาที่นั่นมีรอยเท้าเปียกน้ำค่อยๆปรากฏขึ้นบนพื้นดินรอยเท้าที่ดูเหมือนจะมาจากบางคนที่เดินผ่านในคืนนั้นแต่ไม่นานรอยเท้านั้นก็หายไปอย่างลึกลับ เฮ้บอส ดูสิ ติ๊กตะโกนเสียงดังและชี้ไปที่ตรงจุดที่บอสกำลังยืน เมื่อบอสมองไปตามที่ติ๊กชี้เขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหยุดนิ่งไปรอยเลือดบางส่วนยังคงปรากฏอยู่บนพื้นดินใกล้กับศาลาแม้ว่าจะถูกน้ำคลองซักไปบ้างแล้ว แต่รอยที่ค้างอยู่นั้นกลับดูเหมือนจะเป็นการบ่งบอกถึงการเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่ธรรมดา มัน มันคือรอยเลือดของมิ้นหรือเปล่า บอสพูดเสียงเบาขณะก้มลงมองอย่างสงสัย ทันใดนั้นเองเสียงที่เคยได้ยินก็กลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังขึ้นชัดเจนมากขึ้น ช่วยหนูหาขาหน่อย เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนที่อยู่ใกล้ๆและอยู่ไม่ห่างจากพวกเขา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราค้นหาต่อไป ติ๊กถามเสียงสั่น บอสหันมามองเพื่อนๆด้วยความมั่นใจ เราต้องหาคำตอบให้ได้ถ้าไม่ทำ เราจะไม่มีวันรู้ เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาจากกระเป๋ากางเกงแล้ว เริ่มส่องแสงไฟลงไปที่พื้นดิน บริเวณรอยเลือดระหว่างที่ไฟสาดส่องลงไปบนพื้นมีบางอย่างสะท้อนแสงขึ้นมาเป็นเงาคล้ายกับขาไม้ที่ขาดจากร่างพวกเขาเหลือบตามองเห็นบางสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดิน อะไรกัน ติ๊กตะโกนพร้อมกับย่อตัวลงไปเพื่อดูใกล้ๆ ในตอนนั้นเองเสียงแปลกๆนั้นกลับมาอีกครั้ง ช่วยหนูหาขาหน่อย ทุกคนหันมามองที่จุดเดียวกันและทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นแสงไฟ จากมือถือสะท้อนขึ้นมาจากบางสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดินมันคือขาไม้ที่ถูกฝังไว้อย่างมิดชิด บอสรีบขุดดินออกไปอย่างเร่งรีบจนในที่สุด เขาก็พบกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดินขาของมิ้นถูกฝังไว้อย่างไม่สมบูรณ์ ขาที่ถูกตัดขาดอย่างไร้ความปราณี ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงน้ำที่ไหลในคลองที่ดังขึ้น เรื่อยๆเหมือนกับเสียงที่มาจากที่ไหนสักแห่งทันใดนั้น เองกลุ่มนักเรียนชายก็รู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของพวกเขาเสียงบางอย่างดังขึ้นในใจของพวกเขา ถึงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริงแล้ว พวกเขาทั้งหมดไม่พูดอะไรอีกกลับบ้าน ด้วยความรู้สึกที่ไม่มีคำอธิบาย